ท่านที่เคยกังวลเรื่องแบตเตอรี่ MR เก้า กล้องที่ใช้แบตเตอรี่ MR เก้า มัน หนึ่งจุดสาม โวลต์ พอมาใช้ LR สี่สิบสี่ แทน มันจะเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ กล้องต้องพัง กล้องต้องระเบิด ต้องไฟไหม้ ต้องลุกเป็นไฟแน่นอน ก็เลยมีคนทำไอ้ adapter แบบนี้มาขาย adapter ลดแรงดัน วงจรของมันมีไดโอดอยู่ตัวเดียวตรงนี้นะฮะ จะเห็นเล็กๆอยู่ตรงนี้ไม่รู้โฟกัสได้หรือเปล่า แบตเตอรี่ที่เราจะเอามาใช้ทดสอบเป็น LR สี่สิบสี่ ของ Maxell ใหม่ๆเนาะ อ่ะ ลองดู ก็ไม่ใหม่มาก หนึ่งจุดห้าหนึ่ง โวลต์ อ่ะ เราลองใส่ adapter แบบทองเหลืองธรรมดาทั้งตัวเลย เพียวๆ ไม่มีวงจรดูก่อน ก็ยังได้ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง โวลต์ เพราะทองเหลืองเนี่ยขึ้นชื่อในด้านการนำไฟฟ้าอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา ต่อมาเราลองใช้ adapter ลดแรงดันตัวนี้ ที่เขาว่าเป็นเทพเอามาช่วยปกป้องกล้อง MR เก้า ที่ใช้ MR เก้า นี่ให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวง ใส่เข้าไปปั๊บแล้วก็จะเหลือ หนึ่ง โวลต์เท่านั้นนะครับ หายไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ด้วยนะ หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หายไป <laughs> หายไปเยอะ เพราะมันมีไดโอดอยู่ตัวหนึ่งในนี้ แล้วก็ไดโอดเนี่ยมันไปลดแรงดันเยอะจนเกินไป การที่แรงดันแค่หนึ่งโวลต์เข้าไปเลี้ยงวงจรวัดแสงเนี่ย บางทีก็ทำให้วงจรมันจำ มันเคยตัวมัน แล้วก็ต่อไปมันก็จะเสื่อมเร็วจะพังนะ อ่ะ อันนี้ผมตั้งย่านวัดไดโอดให้ดูเนาะ ตั้งย่านวัดไดโอดไว้แล้วก็เอาจิ้มที่ขั้วบวกตัวนี้ อ่ะ อันนี้มีขึ้นนะจุดสามสองห้า สลับขั้วไม่ขึ้นนะ แสดงว่าตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ ในขณะที่ไอ้พวกนี้มันขึ้นทั้งสองทางอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นโลหะชิ้นเดียวกัน ไม่มีวงจรเข้ามา อันนี้นะ ไฟจะวิ่งจากทางบวกไปอย่างนี้ อ่ะ แล้วทางนี้เขาใช้ไดโอดมา drop แรงดันนะ เอาง่ายๆ แรงดันจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปว่า มัน มันไม่รู้มีกล้องรุ่นไหนใช้ได้ แต่ผมลองมาตั้งเยอะแล้วไม่เห็นมันใช้กับกล้องอะไรได้ ใช้ได้แต่มันก็จะทำให้ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปตลอดนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันแบบพิสูจน์เห็นเห็นเลย ก็จะซื้อ adapter แบบนี้ก็ได้ หรือกล้องบางรุ่นเนี่ยที่อันอย่างตัวเนี้ยผมทำมาใช้แผ่น อี วี เอ โฟมติดกาวแล้วก็ติดเข้าไปมันก็จะเป็น เป็นตัวล็อกที่พอดีกับ กับช่องนี้นะ ก็ไม่ต้องแปลงอะไรมากเลยนะฮะ อันนี้ง่ายๆเลย